สวัสดีครับชาว Honda Jazz ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาชี้จุด ที่เสีย สำหรับไฟเกียร์ D กระพริบนะครับ ที่หลาย ๆ ท่านเจอไฟเกียร์ D กระพริบ มีอาการเกียร์กระชากแรง เวลาเข้าเกียร์ D กระชากปั้ง แล้วก็รถวิ่งได้แค่สาม speed นะฮะรถจะวิ่งได้แค่สามเกียร์หนึ่ง สอง สาม ก็จะเร่งไม่ขึ้นนะครับ จะอยู่ได้ประมาณ หกสิบ บางคันมีอาการไฟเครื่องยนต์โชว์ร่วมด้วยอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาชี้สาเหตุนะครับ สาเหตุนี้ส่วนมากมักจะเกิดขึ้น ช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าฝนนี่จะเป็นกันหลายคันจะเป็นนะฮะ เบื้องต้นเดี๋ยวผมบอกอาการก่อนนะครับ ถ้ามีอาการไฟเกียร์ D กระพริบ แล้วเวลาเข้าเกียร์ปุ๊บกระชากแรง นะฮะให้เปิดฝากระโปรงขึ้นมา พอเปิดฝากระโปรงขึ้นมาเสร็จนะครับ ให้ลองดมดูนะครับ ดมดูบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะฮะ นี่ฮะกองกองเครื่องนะครับ กองอากาศเครื่อง ให้ดมดูบริเวณนี้นะครับ ถ้าได้กลิ่นฉี่หนูหรือกลิ่นขี้หนู ให้สันนิษฐานได้เลยว่าหนูกัดสายไฟโซลินอยด์เกียร์ นะฮะหนูกัดสายไฟโซลินอยด์เกียร์ แล้วแปลกนะครับ เป็นเฉพาะแจ๊ส ซิตี้โฉมเดียวกันไม่เป็น เป็นเฉพาะ Honda Jazz ถ้าเปิดฝากระโปรงมาแล้วได้กลิ่นฉี่หนูหรือกลิ่นขี้หนูให้สันนิษฐานเลยว่าหนูกัดสายไฟเกียร์ เบื้องต้นนะครับ ถ้าอาการ เป็นอย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ เปิดฝากระโปรงมาเสร็จปุ๊บให้หาไฟฉายมาส่องลงตรงนี้ นะครับ หาไฟฉายมาส่องลงตรงนี้ ใต้กอง ใต้กองอากาศตรงนี้นะครับ จะมีโซลินอยด์เกียร์เรียงกันสามตัวนะฮะเรียงกันไปทั้งหมดสามตัว ให้ดูสายไฟ เอาไฟฉายส่องเข้าไปนะครับ มันจะมองเห็นไม่สุดนะครับ ก็ลองเอาไฟฉายส่องไปเนาะ ตรงนี้ก็จะมองเห็นนะครับ เอาไฟฉายส่องผ่านตรงนี้เข้าไป ผ่านช่วงนี้ฝาหม้อน้ำเข้าไปตรงนี้ก็จะมองเห็น ตรงนี้ก็จะมองเห็นหนึ่งตัวนะฮะ นี่นะครับโซลินอยด์เกียร์ เห็นนะ เห็นโซลินอยด์เกียร์ไหมครับ อ่าโซลินอยด์เกียร์ตัวนี้มันจะมีสายไฟอยู่เห็นไหมครับนะจะมีสายไฟเสียบอยู่ นะสายไฟเส้นนี้แหละครับที่หนูชอบกัด นะฮะเป็นโรคประจำตัวเลยก็ว่าได้นะครับ ต้องเรียกว่าโรคประจำตัวมันจะมีนะครับเรียงอยู่สามตัวเข้าไปข้างใน ให้เอามือล้วงเข้าไปนะครับ ให้เอามือล้วงเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วจับสายไฟดูทั้งสามชุดนะฮะสาม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับโซลินอยด์เกียร์หนูชอบกัด ชอบกัดสาย วิธีการแก้ ก็ ง่ายๆที่ผมทำมาก็คือเอาน้ำฉีดเข้าไป เวลาได้กลิ่นฉี่หนูหรือ พอจะเข้าหน้าฝนหรือ เวลาล้างห้องเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่ครับเอาน้ำฉีดเอาน้ำฉีดเข้าไปตรงนี้นะฉีดเข้าไปบนบนหลังเกียร์ตรงนี้น้ำฉีดล้างกลิ่นหนูล้างพวกขี้หนูออกไปไม่ให้มีกลิ่น นะฮะไม่ให้มีกลิ่นหนูไม่ให้มีกลิ่นอะไรเลยเนี่ยฮะ ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง นะฮะอาการนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะส่วนมากจะเกิดหน้าฝนหน้าฝนพอเวลา ฝนตกอากาศแบบน้ำมันแฉะครับหนูมันชอบขึ้นมานอนบนหลังเกียร์ตรงนี้ นะฮะที่นอนแบบเหมาะๆเลยมันชอบมานอนมาก วิธีซ่อมก็คือตัดต่อสายนะครับนะฮะ ตัดต่อสายไฟใหม่ ถ้าถ้าบางคนโชคดีกัดแค่ กลางๆกัดแค่กลางๆเหลือสายอยู่ก็ตัดต่อใหม่ก็ง่ายแต่ถ้าคนโชคร้ายนะครับกัดถึงขั้วปลั๊กเลยนะฮะ มันจะกัดถึงขั้วปลั๊กตรงนี้นะครับ แบบแบบไม่มีสายไฟโผล่มาเลยอ่ะโอ้อันนี้ยากอันนี้ต้องถอดปลั๊กออกมาแล้วก็ต้องมาแกะแกะเอาพินออกนะฮะแกะเอาพินข้างในออกเพื่อมาบัดกรีตัดต่อสายค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงต้องเป็นช่างฝีมือหน่อยนะฮะต้องใช้ช่างฝีมือหน่อยในการซ่อมนะฮะ นี่นะครับ หนูชอบกัดสายไฟเกียร์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูลึกๆได้แค่สองตัวนะครับเห็นโซลินอยด์แค่สองตัวเนาะ ตัวอื่นตัวที่สามมองไม่เห็นเพราะมันอยู่ลึกนะครับมันติดมันติดท่อตัวนี้นะกล้องลงไม่ได้อันนี้ นะฮะโอเคนะครับ อาการประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ไฟเกียร์ D กระพริบไฟเกียร์ D กระพริบก็จะมีสองกรณีนะครับมีหนึ่ง กระพริบและใส่เกียร์กระชากแรงนะฮะถ้าใส่เกียร์กระชากแรงให้สันนิษฐานเลยว่าหนูกัดสายไฟโซลินอยด์ตัวนี้และก็อีกอย่างนึงคือ ไฟ D กระพริบ แต่ไม่มีอาการ ไม่มีอาการกระชากไม่มีอาการอะไรขับได้ปกติอ่าอันนั้นจะเป็นเซ็นเซอร์แรงดันน้ำมันเกียร์มีปัญหานะฮะถ้าดับเครื่องดับเครื่องสตาร์ทใหม่แล้วหายแล้วก็ขับขับไปสักพักมีอาการอีกแต่ไม่มีอาการอะไร ไม่มีอาการกระชากไม่มีอาการอะไรเลยอันนี้ให้สันนิษฐานว่าโซลินอยด์เอ้ยสวิตช์แรงดันน้ำมันเกียร์เสียนะฮะมีสองอาการ ถ้าเป็นตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้หนูกัดสายไฟก็ตัดต่อสายไฟใหม่แต่ถ้าเป็นสวิตช์แรงดันน้ำมันเกียร์ก็เปลี่ยนยกตัวก็ ถ้าจำไม่ผิดตัวนึงประมาณพันกว่าบาทนะฮะไอ้สวิตช์แรงดันน้ำมันเกียร์ เนี่ยฮะอาการเบื้องต้นของหนูกัดสายไฟนะครับ ไฟเกียร์ D กระพริบกระชากแรงเวลาเข้าเกียร์กระชากปั้งแบบลั่นเลยตกใจเลยนะฮะ อันนี้คือโรคประจำตัวนะครับเป็นโรคประจำตัวที่หนูชอบสร้างปัญหาให้เรา นะ นี่นะ โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมา สอนบอกวิธีการเช็คระดับ หม้อน้ำนะครับน้ำหล่อเย็นกับระดับหม้อน้ำว่า ควรเติมน้ำหล่อเย็นยังไงระดับน้ำควรเป็นยังไงน้ำร้อนน้ำเย็นเช็คยังไงนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา ทำให้ดูใหม่โอเคนะครับขอบคุณครับ